วันนี้วันที่สองหนึ่งธันวาคมหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดน้องดอมได้กี่วันไม่รู้นี่อีก อีกวันที่สามครบ ครบเท่าไหร่นะ ครบอ่า ครบหนึ่งเดือน พ่อนะขายของได้เยอะแยะ พ่อเลยเอาเงินมากองให้น้องดอมเต็มหัวเต็มหางเต็มตัวเต็มตลอดตัว น้องดอมเอ๊ะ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  เงินเยอะแยะเลยนี่อาสาอาสาอาสาหันมาสิ อีเอมี่งั้นมาเป็นไงนะ <coughs> อาสาก็ถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายน้องดอมน้องดอมโอ้เงินเต็มเลย เออตาเหลือกตาโลตาเหลือกตาโลแล้วตาเหลือกตาโลพอแล้วพอแล้วเงินเข้าปากมาแล้ว อ่าบ๊ายบายนะแม่นะบ๊ายบายก่อนแม่บ๊ายบายก่อนถ่ายพ่อด้วยถ่ายพ่อด้วยพ่อไปขายของมา <coughs> พ่อมีเงินเยอะๆเลย พ่อหาเงินมาให้ลูกแล้วนะ เอาเงินมาใช้หนี้ก่อน บ๊ายบาย